สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูการส่งข้อมูลแล้วก็มีการจัดเก็บหรือบันทึกนะคะเข้าสู่ฐานข้อมูล MongoDB นะคะตัวหน้าต่างที่แสดงให้เห็นนะคะก็เป็นระบบนะที่กำลังพัฒนานะเป็นระบบแลกโทเค็นเราจะสร้างข้อมูลของการลงทะเบียนนะคะก็คือในส่วนของ Register นะคะก็ให้ใส่ข้อมูลง่ายๆนะคะก็คือมีอีเมลชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะคะและเมื่อทำการกดปุ่ม Register นะคะข้อมูลก็จะถูกบันทึกนะคะเข้าสู่ฐานข้อมูล MongoDB นะคะจากคลิปที่ได้สอนผ่านไปนะคะก็พูดถึง เอ็ม วี ซี ด้วย MongoDB แล้วนะคะก็มีการแยกส่วนของโค้ดออกเป็นส่วนต่างๆนะคะก็มีการกำหนด route นะคะซึ่ง route ของเราเนี่ยก็ต้องกำหนดให้มันครบถ้วนนะตามที่เราต้องการใช้นะอย่างเช่นมีในหน้าแรกนะหน้า Home นะคะหน้า About Login Register นะคะก็ต้องมีเราครบทุกอย่างนะคะทีนี้ในส่วนของการลงทะเบียนนะซึ่งเราจะทำในคลิปนี้นะคะตอนที่แสดงผลนะก็คือแสดงฟอร์มมันจะเป็นการติดต่อด้วยวิธีการส่งข้อมูลแบบ get นั่นเองนะคะแล้วก็ไปเรียก controller get register ขึ้นมาทำงานนะคะเพราะฉะนั้นถ้า user เขากรอกข้อมูลนะกรอกข้อมูลเสร็จเราจะทำการส่งข้อมูลด้วยวิธีการแบบ post นะเราก็เลยสร้างอีกออีกฟังก์ชันหนึ่งนะในการโพสต์ข้อมูล ซึ่งในฟังก์ชันนี้ก็จะมีการส่งข้อมูลเข้าสู่ฐานข้อมูล MongoDB นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็คือเราทุกอย่างนะต้องกำหนดให้เรียบร้อยนะคะทีนี้ตัว controller นะซึ่งก็เป็นตัวที่สำคัญนะในการทำงาน controller นะคะก็สร้างฟังก์ชันนะตาม route ต่างๆนะคะที่เรากำหนดขึ้นมานะคะซึ่งในตัว get register นะก็คือเป็นการโชว์ข้อมูลโชว์ฟอร์มเฉยๆนะก็สั่งให้ไป render นะคะ register register ตัวนี้ก็คือ register dot ejs นะคะก็คือเป็นเป็น template นะคะเป็นเว็บเพจนั่นเองนะคะของอการลงทะเบียนนะคะก็เป็นเว็บเพจธรรมดานะคะซึ่งตัวเว็บเพจนะก็จะมีการระบุฟอร์มนะบอกว่าเลือกวิธีการกำหนดแบบ method แบบ post เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า user กรอกข้อมูลแล้วก็มีการ submit ข้อมูลเข้ามานะคะเราจะไปดึงนะหรือว่าจะไปส่งข้อมูลให้กับเราที่ที่เป็นโพสต์นั่นเองนะคะทีนี้กลับมาดูในส่วนของ controller นะคะ ในขั้นตอนการโพสต์เนี่ยนะคะ การทำงานกับ MongoDB นะก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเลยสมมุติว่า user เขาทำการโพสต์ข้อมูลเข้ามา เพราะฉะนั้น มันก็เป็นการส่ง request นั่นเองนะซึ่งตัว request body นะคะ เราก็สามารถที่จะอ้างอิงโดยใช้ ชื่อนะคะตาม ที่กำหนดในฟอร์มนะคะ อีเมล username user last name หรือ password ซึ่งชื่อทั้ง สี่ อย่างเนี่ยนะมันต้องสอดคล้องกับโมเดล นะโมเดลที่เราสร้างนะคะ ซึ่งตัว Mongoose นะคะเขาจะกำหนด schema นะคะเปิดดูก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ schema ของโมเดล user นะที่ ที่เราใช้งานนะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเว็บเพจก็ กำหนด ชื่อให้มันเหมือนกันไปเลยนะคะตัว Input ต่างๆนะของ เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งก็สอดคล้องกับกับ Mongoose Schema นะซึ่ง schema นี้มันก็เป็น schema ของ User Model นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ก็จะเกิดการ รับ ตัว ข้อมูลที่ส่งเข้ามาที่ parameter request body ในแต่ละส่วนแล้วก็เก็บในตัวแปรเหล่านี้นะคะ email username user last name แล้วก็ password นั่นเองนะคะ ทีนี้โค้ดตรงนี้นะก็จะเป็นส่วนของการ validate ในการ validate นะบางทีก็สามารถ validate ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะตรวจเช็คดูนะว่าทุก field เนี่ย ต้องมีการส่งมาทั้งหมดนะคะ ถ้าบาง field นะไม่ถูกส่งนะคะ ถ้ามีบาง field ที่มันไม่ไม่ถูกส่งนะคะก็จะแสดง message แจ้ง เตือนออกไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ทุก field ครบถ้วนนะก็ลงมาทำบรรทัดนี้นะคะบรรทัดที่ สี่สิบเอ็ด บรรทัดที่ สี่สิบเอ็ดนะเป็นการตรวจสอบนะคะว่า มีอีเมลนะของ user ที่โพสต์เข้ามาเนี่ยนะคะอยู่ไหมในระบบนะคะ พูดง่ายๆก็คือคนที่จะป้อนข้อมูลเข้ามาได้เนี่ยมันไม่ควรที่จะ ซ้ำกับอีเมลที่มีอยู่ในระบบเดิม หรือเราจะมองว่ามันคือการกำหนดตัว คีย์หลักก็ได้นะคะก็คือ หนึ่งรายการเนี่ยจะถูก จะถูก identify หรือถูกอ้างอิงโดยใช้อีเมลนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องไม่ซ้ำกันนะถ้าเกิดมีนะถ้าเกิดพบว่ามีก็จะ return นะว่าอีเมลเนี่ยมีการลงลงทะเบียนไปแล้วนะคะแต่ถ้าไม่มีนะมันก็จะลงมาทำข้างล่างนะคะข้างล่างเนี่ยก็เป็นการ hash password นะคะ password ที่ถูกส่งเข้ามาจากฟอร์มก็จะถูกเข้ารหัสนั่นเองนะคะเข้ารหัสด้วยตัว library bcrypt นะคะอันนี้ library นี้ก็ต้องมีการ install นะก็คือใช้คำสั่ง npm install bcrypt นะคะก็แล้วก็มีการเรียกใช้อยู่ด้านบนด้วยนะคะก็คือใช้คำสั่ง require นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น password ถูก encrypt นะเสร็จแล้วก็ต้องมาสร้างนะคะสร้าง object นะคะการเขียนคำสั่งในบรรทัดที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า มันก็คือการสร้าง object ขึ้นมานะคะโดยที่บอกว่าสร้าง object ซึ่งเป็นสมาชิกของ user model นะนะคะมีข้อมูลตามนี้มีอีเมล username user last name แล้วก็มี password ซึ่งถูกการ hash เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ใช้คำสั่ง await new user save นะคะก็จะทำให้เกิดข้อมูลนี้ขึ้นนะใน MongoDB นะคะแล้วก็ render ออกไปนะว่า message ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นก็แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะซึ่งวิธีการนี้เราสั่ง render นะคะก็คือ render ตัวตัว E J S นะตัว template action นะคะ template action ก็เป็นแค่ข้อความแจ้งเฉยๆนะคะประมาณนี้นะก็คือเอา message มาแจ้งนะคะเพราะฉะนั้นในตัว controller นะคะตัว post register ก็จะค่อนข้างยาวหน่อยก็เป็นการการติดต่อเพื่อที่จะบันทึกข้อมูลเข้า MongoDB นะคะบรรทัดที่สำคัญก็คือในส่วนบรรทัดที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ซึ่งจะเห็นว่าก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะเสร็จแล้วมันก็จะทำการบันทึกให้เรานะคะทีนี้ในเราอื่นๆนะก็ต้องมีการกำหนดเป็นฟังก์ชันเหมือนกันนะคะอย่างเช่นเราในหน้า index นะก็ให้เป็น render index dot E J S นะคะจะเห็นว่าวิธีการเขียนคำสั่งนะคะนี่ก็คือฟังก์ชันนะคะบรรทัดนี้คือฟังก์ชัน แต่เป็นฟังก์ชันไม่มีชื่อ เมื่อไม่มีชื่อเวลาเขาเรียกเขาจะเรียกผ่านตัวแปรแทนนะอย่างเช่น to home นี่คือตัวแปรนะคะ get about ก็คือตัวแปร get login ก็คือตัวแปรนะคะ แต่ว่าชื่อฟังก์ชันไม่มีนะคะ ก็สามารถเรียกได้นะก็สั่ง export นะ export ตัวแปรเหล่านี้ไป เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเรียกตัวแปรเหล่านั้นมันก็คือการ call ฟังก์ชันเหล่านี้นั่นเองนะคะ แต่ละฟังก์ชันก็จะ render ออกมานะคะ ในส่วนของอข้างบนนะในบรรทัด validate นะที่บอก res status JSON อะไรทั้งหลาย ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการ render แทนก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ไม่ได้แก้ให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วน user controller นะจะเยอะหน่อยนะเวลาที่เราทำงานกับ MongoDB จะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ส่วนของการกำหนด user model นะคะเวลาที่ทำงานกับ MongoDB เป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อนนะก็คือเป็นกำหนด schema ให้กับ Mongoose เท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วไอตัวโปรแกรมหลักนะคะ ตัวโปรแกรมหลักของเรานะคะก็เขียนไว้นะว่าเป็นแอป เอ็ม วี ซี Mong นะคะ ตัวโปรแกรมหลักตรงเนี้ยนะก็เหมือนเดิมนะก็คือต้อง ก็ต้องประกาศนะการ connect นะไปยัง MongoDB นะคะ ซึ่งมันก็จะเรียกไฟล์ dbmong dot js ขึ้นมาทำงาน เสร็จแล้วก็ประกาศ route นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือเมาส์ไปยัง route ต่างๆนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะตัวโปรแกรมนี้ได้รันค้างไว้อยู่นะคะ ก็จะทำงานนะคะจะทดสอบทำงานให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวเว็บเพจนะ ซึ่งเทมเพลตในการแสดงผลเนี่ยใช้ Bootstrap เวอร์ชันที่ ห้า นะคะซึ่งการแสดงผลบน Safari กับบน Chrome เนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าดูใน Chrome เนี่ยหน้าตามันจะเป็นหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าดูใน Safari นะเมนูเขาจะอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นเราก็ทดลองนะ สมมติว่า กำหนดอีเมลนะคะใจดี at gmail dot com นะคะ first name เป็นใจดีนะคะ last name เป็นใจไม่ร้าย password นะคะ อ่าก็ลงทะเบียนไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการ render ของหน้า Action นั่นเองนะคะ ทีนี้เราใช้ MongoDB Compass นะคะ เข้ามาดูผลลัพธ์นะคะ จะเห็นว่าข้อมูลก็จะถูก add เพิ่มเข้าไปใน MongoDB นะ ตัว password ก็ถูก hash เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราก็ได้นำเสนอการเพิ่มข้อมูลเข้า MongoDB เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่า ใครที่อยากจะทำงานกับฐานข้อมูลนะก็จะเห็นวิธีการทำงาน ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยาก เท่าไหร่นะคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ